เอารุ่นทำไมรุ่นใหม่ พอก่อนพอก่อนพอก่อน
การติดตั้งก็เอาสายพานเข้ามาด้านในเลยฮะ
ไหนครับตรงไหน นี่ไง ไอ้ตะเข้อยู่ไหนนะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ขออนุญาตแนะนำเครื่องย่อย เปลือกยูคานะครับตัวนี้ ส่งกำลังเครื่องยนต์ ดีเซล 240 แรงครับก็จะมีเกียร์ทด เบอร์ นี่นะฮะ ตัวนี้เครื่องฮีโน่นะครับ HO6C ครับส่งกำลังมาเกียร์ฮะ ก็จะมีตัวส่งกำลังโดยการย้ำคลัตช์ นี่นะครับ มีตัวนี้เดินเครื่องมาที่เกียร์5นะครับ ก็จะมี1 2 3 4 5นี่เกียร์ถอยไม่ได้ใช้นะครับก็ จะมีตัวคลัตช์เหยียบคลัตช์ นี่นะครับ สาย ก็จะมีตัวสายพานนะฮะตัวนี้เป็นสายพานลำเลียง ตัวนี้จะเป็นสายพานที่อยู่ใต้นะครับ เพื่อส่งวัสดุนะครับ ก็ จะอยู่ใต้เครื่องตัวนี้ฮะตัวนี้ลักษณะจะเป็นการตีนะครับเป็น ด้านบนจะเป็นเกลียว เพื่อที่จะ ให้วัสดุ เปลือกยูคาลงมาด้านล่างก็คือเครื่องตีนะฮะจะเป็นเพลาใหญ่ตัวนี้นะครับเพลาอยู่ที่3 นิ้ว มีบันไดนะฮะเครื่องตีวัสดุก็จะลงมาทางนี้นะครับ ตัวนี้ก็ลองเครื่องก่อนส่งมอบนะครับก็จะมีกระบะตัวใหญ่ ปากทางเข้านะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ ปากทางเข้าด้านบนมีเกลียวนะครับเดี๋ยวจะให้ขึ้นไปดูด้านบนนะฮะ นี่จะเป็นเกลียว เพื่อที่ให้วัสดุลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะเข้าห้องตีนะครับ นะครับเครื่องยนต์ของเรานะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ของรถบัสนะครับ6 สูบครับเทอร์โบ เตรียมส่งมอบลูกค้านะครับวันนี้ มีเกลียวฮะ เครื่องยนต์ที่ ส่งกำลังมาเกียร์ก็ทดมา ที่ยอยนะครับแล้วก็ส่ง กำลังมาที่เพลา เราก็จะมีอยู่2ชุดนะครับ ชุดแรกไปเครื่องตีเลยฮะ ชุดแรกเป็นเครื่องตีฮะ ส่วนชุดที่2ก็จะเป็นส่งกำลังไปยัง ตัวเกลียวด้านบนนะครับก็ต้องทดให้หมุนช้านะครับ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ตัวยอยนะครับ ตัวนี้ตัวเราจะส่งไปที่ สายพานลำเลียงนะฮะ สายพานลำเลียงก็จะมี จะเดินตัวเดินสายพานมานะต่อเป็นข้อ มาทางนี้นะครับแล้วก็มาเกียร์บล็อกเกียร์บล็อกจะอยู่ฝั่งนี้เป็นตัว ดึงสายพาน ให้หมุนนะครับ โอเค ลักษณะเกียร์บล็อกก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ มาออกด้านข้างนะครับ ด้านล่างเกียร์ท็อตเกียร์ด้านล่าง ก็จะมีลูกกลิ้ง ฮะที่ช่วยหมุน ตัวนี้ต้องไปประกบด้านบนอีกนะฮะ ก็ หน้าตักเท่ารถตักเลยนะครับ ตัวนี้ตะแกรง หนา15 มิลนะ เดี๋ยวผมให้ดูตะแกรง15 มิล จะเป็นรูริบบอนนะครับ1 คูณ 2 นิ้ว ลงมาด้านล่าง จะเป็นวัสดุที่เรา ลองมาก่อนแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นประตู service ในตู้ตีนะครับ ก็เปิดออกได้ เปิดออกในการดึงออกมานะ ด้านในก็จะเป็นใบตีครับ ตัวฝานี่สามารถเปิดออกได้นะครับจะมีน็อต เพื่อเปิดออกนะตัวฝา สามารถยก ขึ้นได้ โอเคฮะ พอฮะ โอเคครับผม ตัวนี้ก็ขึ้นของนะครับ ตัวบดตัวนี้นะฮะส่งกำลังเครื่องยนต์ฮิโน่นะครับ240แรงนะครับเป็นดีเซลรหัสรุ่น HO6C HO7C ฮะ ก็ ต้นกำลังเป็นดีเซลนะครับ240แรงลักษณะการทำงานของเครื่องตี บด เปลือกยูคาก็ไม่ซับซ้อนนะครับก็จะเป็นตัวด้านปากทางเข้านะครับลักษณะจะเป็นตู้ เป็น เหล็กแบนตัด ที่ตีวัสดุนะฮะจะเป็นเกลียวอยู่หน้ารถโฟล์คลิฟต์นะฮะ ตัวเกลียวก็ เขาจะผลักวัสดุให้ลงห้องตู้ตีฮะ ให้ลงตู้ตีแล้วก็ตัวด้านในตู้ก็จะตีวัสดุให้แตกโดยใช้ตะแกรงอยู่ด้านล่างนะครับ ต้องการความ ตัวนี้ fix มาเป็นรูตะแกรงที่เราต้องการแล้วต้องใช้แล้วนะครับ ก็อยู่ที่1 คูณ 2 นิ้วฮะจะเป็นสล็อต พอตีให้แตกเสร็จ วัสดุจะตกมาที่ตะแกรงนะครับ แล้วก็จะลงมาที่สายพานนะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับ ก็จะแยกส่งเป็นสี่ชิ้นนะครับ เป็นเครื่องตีแล้วก็สายพานแล้วก็ปากทางเข้า ปากทางเข้าอยู่ทางนี้นะ แล้วก็ตัวเกลียวฮะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค
โอเค
นี่ครับผม
ไปนู่นนะ ให้มันอยู่
เดี๋ยวจะเอาล้อออกใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็จะเอาเกลียว ขึ้น
วางข้าง จะวางไหน
ผมว่าเกลียวน่าอยู่ฝั่งท้าย
ได้ครับ
เพราะว่าจะเอาสายพาน สายพานตรงนี้เกลียวอยู่ตรงนี้
กี่บาท
ก็น่าจะวางอยู่ข้างบน
127 บาทนะ
เด็ก จัดไป โอเคครับถอดล้อได้4ล้อแล้วนะครับก็ ทำให้ต่ำลงนะครับ ก็จะต่ำลง
รันมานะทีนี้ ดึงแท่นแล้วนะ จะดึงแน่นแล้วนะทีนี้ หาอะไรบางเกียวตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวเกียวมันจะลงเดียว มีอะไรครอบเกียวไว้ไหม
ครบเดียวครบเดียว
ตัวใหญ่ไหมครับพี่
ใหญ่เกิน
อะไรเล็กก็พอครอบกันเดี๋ยวเกลียวมันล้มเดี๋ยวพี่จะไปใส่ลำบาก
เข้าไปเอา
เอาหัวน็อตมาใส่คาไว้เลย หัวน็อตมาแล้วหัวน็อตมาแล้ว
ใส่หัวน็อตคาไว้ก็ได้มันจะได้เดี๋ยว
น็อตมันอยู่ไหนอะ
เกียวล้มเดี๋ยวพี่จะลำบากเวลาใส่
ลำบากแน่ๆ
ยกขึ้นหน่อยวะ ยกขึ้นอีกหน่อย
เดี๋ยวนะไอ้นี่มัน
อ๋อบ้านมันของน็อตก่อน
มันไม่ถึงหรอกเอาตัวนี้รองอยู่เนี่ยเดี๋ยวไม้รองอยู่
เออเอาลองให้มัน ปลอดภัยที่สุดอะ
ได้แล้วพี่ เข้าแล้ว
ยกขึ้นหน่อยวะ ยกขึ้นวะดันขึ้น
<laughs> ทำไมมันล้นเยอะแท้ตรงนี้
วางหมดแล้วใส่กันก็ผิดเลย นี่แหละโอเคพี่
สุดแล้วบอก
ล้างข้อแล้วเดี๋ยวมันเดียวเลย
เอามันขึ้นเดียว
เดี๋ยวจะได้ล้างเดียว
โค้งนี่แหละ
นี่เอง
เกี่ยวกับตะลิงมันตะลิง
ซ่อมนะ แล้วมันก็ติดเกลียวอยู่ โอเค เรียบร้อย โอเคครับก็ขึ้นของเรียบร้อยครับก็เตรียมเดินทางออกเดินทางได้นะครับตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะครับ ก็จะแยกไป4ชิ้นนะครับจะมีตัวเครื่องยนต์ ตัวฝาปากทางเข้าแล้วก็ตัวสายพานแล้วก็จะเป็นตัวเกลียวนะฮะตัวเกลียวจะอยู่ในปากทางเข้าครับครับครับพี่เดินทางปลอดภัยครับ โอเคครับผม โอเคครับเรียบร้อยครับ ไปแล้วครับ รถไปประกอบนะครับจะมีทีมงานช่างไปประกอบ2คนนะครับแล้วก็ มีเครื่องมือ ครับผม โอเคครับไปประกอบหน้างานนะครับ มันงามมากครับ